สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจในวิชา PHYSICS นะครับ วันนี้เราจะมาต่อกัน Part ที่ 6 นะครับ การเคลื่อนที่แนวตรง วันนี้ผมจะใช้เกมมาออกเป็นข้อสอบนะครับ ประยุกต์กันนะครับ ก็คือเกม Rov นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเล่นมานะครับ ไม่แน่ใจว่ารู้จักฮีโร่ตัวนี้หรือเปล่านะครับสลิม ผมจะใช้โจทย์ข้อนี้ในการอธิบายต่อนะครับ เรามาดูกันเรามาลองตะลุยโจทย์ดูกัน อ่านโจทย์ก่อนนะครับ ขั้นแรกก่อนแก้โจทย์เราอ่านโจทย์รอบหนึ่งก่อน เขาบอกสลิมปาหอกด้วยความเร็วต้น 40 เมตรต่อวินาที จะต้องปาหอกด้วยอัตราเร่งเท่าใด จึงจะถึงบัฟแดงใน 4 วินาที หากสลิมยืนห่างจากบัฟแดง 200 เมตร ข้อนี้ไม่ต้องใช้ figure นะครับ ยืนเฉยๆ แล้วก็ปาหอกไปนะครับ เขาถามแค่ระยะทางที่หอก พูดผิดนะครับ เขาถามแค่อัตราเร่งที่ต้องใช้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้ความเร็วต้นมานะครับ เขาให้ความเร็วต้นมา เขาให้ระยะทางมา เขาบอกเวลามา เขาถามอัตราเร่งเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ ความเร็วต้น อันนี้ความเร็วต้น u ค่อย u มา ค่อย s มา เขาให้ t มา เพราะฉะนั้นสูตรเดิมครับ มี u มี t มี s หา a ก็คือสูตร ut s เหมือนเดิมนะครับ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 s ที่เขาให้ ทีนี้เราก็แทนค่านะครับ แทนค่าเข้าไปครับ เพราะเรารู้ s รู้ u รู้ t รู้หมดแล้ว เหลือแต่ a นะครับ ที่เขาถาม เราก็แทนค่าไปได้เลยนะครับข้อนี้ 200 เมตร ข้อ s มา 200 เมตร u เป็นเท่าไหร่ ความเร็วต้น 40 เราก็ใส่ 40 ไป บวกเศษ1ส่วน2 a เขาถามติดเป็นตัวแปรไว้นะครับ t เวลากำลังสองใส่เป็น 4 คูณ 4 โอเคนะครับ เหลือตัวแปรเดียวสมการเหลือตัวแปรเดียวอย่างนี้ หาคำตอบได้แล้วนะครับ ก็คือตัดได้ครับ เหลือ 2 นะครับ อันนี้ใส่ 4 ไปด้วยนะครับ ผมลืมใส่ โอเคครับ4คูณ40 ก็จะเป็น 160 นะครับ 160 ขออภัยในลายมือติวเตอร์นะครับ ปากกาหายครับ ก็เลยใช้มือเขียนครับ 428 8A เท่ากับ 200 ทีนี้เราย้ายข้างสมการมาลบกันนะครับ160ไปลบ200ก็เหลือ40 40เท่ากับ 8a a ก็จะมีค่าเท่ากับ5เมตร8หารด้วย40ก็เหลือ5นะครับ5เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ได้แล้วนะครับข้อนี้ต้องใช้5เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับต้องปาด้วยอัตราเร่งเท่านี้นะครับถึงจะถึงบัฟแดง ใน4วินาที โอเคครับประมาณนี้สำหรับข้อที่1วันนี้จะมีกัน2ข้อนะครับไปกันต่ออีกข้อหนึ่ง ข้อนี้เขาบอกว่า เราอ่านโจทย์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ Hero Max Hero Max นะครับสาย tank fighter นะครับ อ่านโจทย์ก่อนรอบหนึ่ง Max ล็อก ulti ใส่ carry ฝั่งตรงข้าม carry ฝั่งตรงข้าม ผมไม่ได้กำหนดนะครับว่าเป็นตัวอะไรเอาเป็นว่าเป็น carry แล้วกัน เขาบอกว่าแม็กเนี่ยเริ่มสตาร์ทจากจุดหยุดนิ่ง โดยมีอัตราเร่ง20 เมตรต่อวินาทีกำลังสองก็คือมันพุ่งไปเร็วอยู่นะครับ และอยู่ห่างจาก carry ที่ไม่ขยับ carry นั้นอาจจะอยู่ในป้อมนะครับแต่ carry นั้นอยู่เฉยๆนะครับระยะทางในแนวตรงที่ผมกำหนดก็คือ1กิโลเมตร เขาถามว่าต้องใช้เวลากี่วินาทีถึงจะชน carry ได้พอดี โอเคนะครับเราอ่านโจทย์จบไปรอบหนึ่งแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เขาบอกว่าเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งแสดงว่า u เท่ากับ0นะครับ0เมตรต่อวินาที เขาให้อัตราเร่งมา20เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อยู่ห่างจาก carry เป็นระยะทาง1กิโลเมตรนะครับ1กิโลเมตรก็คือ 1,000 เมตรนะครับ กิโลก็คือพันนะครับเอาพันไปคูณ1กิโลเมตรคือ 1,000 เมตรโอเคครับทีนี้เรามาเข้าสูตรสูตรก็สูตรเดิมเลยครับ มันมี u มี a มีเขาถาม t นะครับรอบนี้เขาถามว่าใช้เวลากี่วินาทีเขาให้ระยะทางมาแล้ว เขาให้ a มาแล้ว เขาถาม t เท่าไหร่ โอเคนะครับ เราก็ใส่สูตรเดิมเลยอุด s เหมือนเดิมเลย s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลังสอง s ที่เขาให้มาคือ 1,000 นะครับ อันนี้อัดแบบสดนะครับเพราะว่าผม ยังตัดคลิปไม่เป็นนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆฝึกไปนะครับ u ที่เขาให้มาเป็น0แสดงว่าตัวแปรหน้าพจน์หน้าตัดได้เลยนะครับจะเหลือแต่พจน์หลังพอ0คูณอะไรก็ได้0ก็จะเป็น1ส่วน2 a เขาให้มาอัตราเร่ง20เมตรต่อวินาที t กำลังสอง เขาถามเราก็ติดเป็นตัวแปรไว้นะครับ t กำลังสอง 2ตัดกับ 20 ก็ได้ 10 นะครับ 10 10 นี้เราย้ายข้างสมการไปก็ไปตัดกับอีกฝั่งได้นะครับ ก็จะได้เป็น 100 เท่ากับ t กำลัง2 t ก็คือ ถ้าเป็นคณิตศาสตร์นะครับ มันจะถอดรูทได้เป็น 10 กับ มันจะเป็นรูทนะครับ ถ้าเป็นคณิตศาสตร์มันจะถอดได้เป็น 10 กับลบ10นะครับ แต่เวลาเหมือนเดิมครับ ไม่ติดลบครับ เวลาก็จะเป็น 10 วินาทีนั่นเองครับ แสดงว่าถ้าเราจะคิวแครี่ฝั่งตรงข้าม ถ้ายืนห่างกัน 1 กิโลเมตร เราก็ต้องใช้เวลา 10 วินะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ 10 วินาที เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโจทย์ 2 ข้อสำหรับ Part ที่ 6 เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาต่อเป็นบทใหม่นะครับ เป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับ เป็นแนวตรงเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นแนวดิ่ง จริงๆการเคลื่อนที่มันจะมีหลายรูปแบบนะครับ มีตรง มีดิ่ง มีโค้ง ก็เหมือนกับชีวิตนะครับ มีตรง มีโค้ง มีลัด มีหมดครับ มีแนวระนาบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ